วันนี้เรามาถ่ายรูปกระทง ที่ทำขายในวันลอยกระทงของทางร้าน ให้เพื่อนๆดู อันนี้เรามีเจ้าหญิงด้วยนะจ๊ะ รักโลก ไม่ใช่ตุ๊กตา ใช้ฝีมือล้วนๆ หน้าตุ๊กตา แบบต่างๆ มีบ้านด้วยนะ บ้าน บ้าน นี้จบด้วยดอกไม้ธูปเทียนนะ ในคลิปนี้เราจะถ่ายให้ดูรูปอย่างเดียว ถ้าเพื่อนๆถูกใจ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ